ให้ลุงไปสักสามพันไหม
ขอบคุณครับ
สามสิบแดง
ก่อนจะไปชมคลิปของช่องลักยิ้ม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งให้ช่องลักยิ้มด้วยนะคะ ไปชมคลิปดีๆ คลิปสนุก คลิปความบันเทิง ครบรสในช่องลักยิ้มค่ะ
สอง
ได้นะ
ตุงให้แล้ว
สองแล้ว
เจ็ดพัน
บ้า
ทำไม
จริงเหรอ
จริง
สามแล้ว
เอาไปสามพันไปอ่ะมานั่งมา
สี่
มาสามร้อยขอบคุณครับอืม
ไม่ใช่เจ็ดพัน เจ็ดพัน
ห้าหกเจ็ด
ทุกคนฝากตรงอันไหนตรงให้ลุงฟ้าพิมพ์มาบอกด้วยนะ
อืม
เขาได้เจ็ดเทาเอง
แปด
ช่วยกัน
เร็วปันเร็ว
ให้ครบสิบเทาไว้อย่างดี
เก้า
เมื่อกี้เห็น
สิบเอ็ดสิบสอง
เห็นที่มันเด้งลงมา สุดยอดเนาะ
อะไร อันนี้ลองๆนะ อันนี้มีหมุนเวียนนะ
เออ
สามสิบสี่สิบห้า
เมื่อกี้สะดุ้งเลยนะ ตกใจเลย เจ้าวะ
อีกสี่
ทุกคนใครตรงให้พี่ลุงฟ้าด้วยครับ ค่ะบอกเขาว่าสามเทาพอ
สามเทาพอแล้วสามเทาครบร้อยแล้ว
อืมครบอะไร
เฮ้ยสามเทาครบครบสิบ
อืม
สามเทาครบสิบเทา
อันไหนที่ตรงให้พี่ลุงฟ้าก็เขียนมา
เขียนเนาะ
อีกสี่ อีกสี่ครับอีกสี่อีกสี่
พูดสิ
ฝากด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยใครขอขึ้นกัน
นี่ไง
อ๋อขอบคุณครับ
คุณแม่คุณแม่
แม่คุณแม่ขอบคุณแม่มากครับ
จบเลยจบเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่
สิบแปด
ขอบขอบคุณแม่
จบเลย
ขอบคุณคุณแม่มากครับคุณแม่ของหนูขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ยี่สิบ
มีกำลังใจจบ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
สามเทาเอาไปเลยอ่ะ
ครบแล้วครับผม โอ้แล้วจ่ายเลยแล้วจ่ายวะ
ยี่สิบแล้วเกิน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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขอบคุณคุณแม่มากครับผม
ล่นมาล่นมาล่นมา
ขอบคุณครับ
อ้าวให้พี่แนทหนึ่งเทาอีก
อ้าว อ้าวน้องนนท์ตายด้วยครับผม ขอบคุณครับผม โอ้ยอย่างงี้อย่างงี้รับยาวเลยอย่างงี้ช่องนู้นว่างป่ะ เดี๋ยวเข้าช่องนู้นต่อเลย
ทุกคน
ไหนตรงมายังอ่ะพิมพ์มานะยังไม่เด้งเลยนะ
ทุกคน
เอาไง น้องกระต่าย พิมพ์
เกินเกิน
ให้มันเด้งมา
พี่ลูก้ามันเกินมา
น่ารักจังใช่ ขอบคุณคุณแม่ใช่ไหม
มาแล้วจาก
คุณแม่
ขอบคุณคุณแม่มากนะครับที่ปิดให้เลยคุณแม่สุดยอดมาก
วาย
ขอบคุณนะครับคุณแม่มากๆนะครับผม ดีจ้ะ ตายติ้งมาเลยตายติ้งมา
ตอนนี้เจ็ดสิบไปเทาแล้ว
ขอบอ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับน้องนุหาต่อนะครับ
โอเค เห็นไหม
อืมใครอยากตุงมาให้อีกก็ตุงได้เลย
อ๋อใครอยากตุ้งไม่อีก
เอาสิบห้าอ่ะ พอสิบห้าพอจบจริงไม่
พี่หนู
จบจริงโอเค
โกหก
ที่ชาร์จ
สิบห้าจบจริงไม่โกหกครับผม
ที่ชาร์จแต่ไม่มี
ทุกคนสวัสดีครับ
ถ้าไทย
หาตรงนี้พี่ใช่เขาน่ารักตอนนี้ก็ ขาด
สิบเอ็ด
ขาดขาดสี่ขาดสี่เทาได้สิบเอ็ดแล้ว ขาดสี่เทาครบสิบห้าครับผม
โอเค ตอนนี้
ขอบคุณหนึ่งเทาครับอันนี้ขอให้ใครอ่ะ
ตามแล้ว ว่าได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบไปครับ
<laughs> เริ่มวุ่นวายแล้วว่ะ
ตอนนี้จบ challenge นะคะ
สวัสดีครับ
พี่หนึ่งบอกว่ายี่สิบแดงได้หนึ่งเทาโอเค โอเคอามาพี่หนึ่ง
เขาหลังทะเลาะกันแล้ว
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพิมพ์เป็น challenge ที่หนึ่งครับแม่
พี่มณีรัตน์ให้ใคร
อืม
น้อย นับเลยนะโอเค